สวัสดีครับผมก๊อตไม้สดชื่นวันนี้พามาดูฮะการบีบขนมเขาเรียกว่าข้าวปุ้นหอนของจังหวัดเลย มาดูกันเลยครับผม นี่ฮะ บีบง่ายๆครับไม่ใช่บีบติ้วนะครับแต่เป็นบีบขนมจีนสดๆนะครับผม นี่พี่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านเคยกินกันหรือเปล่าอยู่จังหวัดไหนกันบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยนี่ครับผมใส่ผักไปนะครับผมนี่มีผัก เขาเรียกผักกาดจองนะครับทางจังหวัดเลยนะครับผมแต่ภาคกลางไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับผม นี่ ขั้นตอนต่อไปนี่คือรออะไรครับ รอให้มันสุกใช่ไหมฮะ สักหน่อยประมาณกี่นาทีครับนี่
ไม่นานลอยขึ้นแล้วก็สุกแล้ว
อ๋อถ้าเส้นลอยมาก็จะสุก เราก็จะเอาขึ้นมาเลยนะครับผม นี่ ดูสิฮะว่าจะได้ปลาช่อนหรือปลาหม้อนะครับผม ดูนะครับผม
ปลาครับของ
คน
ปลาอะไรอะสิ
วันนี้ เดี๋ยว ก๊อตไม่สดชื่นจะลองพูดภาษาเลยดูไม่รู้ว่าจะพูดได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะลองพูดดู <coughs> เดี๋ยวต่อไปผมขอทำนะฮะ ผมขอทำเอง
อะอย่างละ
อีกเดือนหนึ่งผมขอทำเองนะครับผมแต่ผมจะลองทำดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผม ก๊อตไม่สดชื่นครับเพิ่งตื่นตะกี้เลยน้ำไม่อาบมากินกันต่อเลยนะครับผม นี่บีบมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะลองพูดภาษาเลยดูนะครับผม
อ่ะจัดการเลย
นะครับพี่น้องครับวันนี้กาก๊อตไม่สดชื่นนะครับกาซิมาบีบให้เบิ้งนะครับผมนี่ครับผมเอาขึ้นสูงปะ
นะลงไปอีกละลงไปอีก
ตอนนี้วะ ตำหรือสูง
ตามไปอีก
ตำมันบ่
อ่า
ตำสามเอียวเนาะ
พอแล้วนะ <laughs> บีบเลยไม่ได้แล้วก็หมุน รอบ เออได้
โอ้ คือ ข้อมือหัวในมือมันต้องแข็งแรงดีเนาะ
ต้องแข็ง ใส่ไม่ได้ค่ะใส่
เอาใส่วงใส่หลายมันได้ โอเค
มันลอยค่อยๆตักเด้อ
ลอยขึ้นเลยสัก งงคือกันว่ามันที่เข้าไปได้ยังไง งงคือกันมันที่เข้าไปได้ยังไงครับน้อยๆเอา
40อันนี้นะ
เบิ้งครับพี่น้องครับ
ไอ้เต่าเขาไหน
มันที่ขึ้นมาซ้ำใดนะครับผม
เต่าเขาไหน
นี่
10 50 80 เต่าขอ20
อันนี้เป็นแป้งอย่าง แป้งข้าวเจ้าบ่
แป้งเขาอย่างไม่รู้จัก แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
คน เจ้าของร้านก็ยังไม่รู้นะครับ มันลอยยังนะ มันลอยยัง
สวนเลยค่ะมันลอยแล้วสวนเลยเหรอ
เอา ดูครับ ขึ้นมันขึ้น ขึ้นหมดขึ้นเลย อุ้ย เข้าไปได้ใส่เอางงอ่ะงงอ่ะ เบิดบ่นะเอา มันเบิดบ่วะ
เอามาโอ้ย
เข้าไปได้เสียงงบ่
เอาใส่น้ำเดี๋ยวรอมาก่อน
มันเข้าไปได้แดงเหรอ เอาเสร็จละ นี่ต่อมันเบิดแล้วบ่เบิดแล้วเนาะ ล้างบ่ให้กินแป้งมันขาวเนาะ
เอาแกงเอาแต่สลัดเนาะ
นี่ ปึ๊บ นี่ เส้นสดนะครับเห็นไหม อะไรต่อ
เอาด้วยน้ำมันมาตักเอาน้ำใส่ ตักเอาไปข้างหลังให้ก็ได้
น้ำยาปลาแล้วก็น้ำยา นะครับ เฟือง นี้น้ำยาหวาน พริกวะ โอเคเดี๋ยวชิมก่อน ให้ดู
นี่น้ำยาหยัง
อันนี้มันปลาร้า
อันติ บ่ใส่ติ
ปลาร้า
บอว่าใส่
บ่ใส่กระใส่
ใส่ก็ใส่ได้แต่ผมบอกินปลาร้า กินปลาร้าแล้ว
เอาคนไทยไปเลยบ่กินปลาร้า
มันขั้น
แล้วใส่พริกผงมาใส่
ถ้วยนี้ราคาเพียง
ซาวเดียว
20 บาท ครับผม วันนี้ใครอยากมารับประทานอยากมาลองที่จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงฮะต้องมากันให้ได้เลย
เอาเส้นอย่างนี้
วันนี้ก็สดชื่นลาไปก่อนสวัสดีครับ
เส้นเล็กน้ำบ่ใส่ จะผักอยู่บ่